พี่ธนิต พี่บัวเขาได้บอกไหมอะว่าจะนัดมาทำอะไรอะ
เขาก็บอกแค่ว่า มีเรื่องจะคุยด้วยนิดหน่อยอ่ะ แล้วก็เลยนัดไปกินข้าว
แล้วพี่ไม่ถามให้ละเอียดนี่นะ ว่านัดมาคุยเรื่องอะไรอะ
อ้าว ยังไงอ่ะ มีนัดหรือไม่มีนัด แกก็ต้องกินข้าวอยู่ดีไม่ใช่หรอ หรือว่าแก ไม่อยากจะคุยกับพี่บัว
ก็เปล่าแต่ไอแค่สงสัยอะ ว่าไงมาร์ค
ไออยู่ในร้านใช่ไหม
ใช่ มาร์ครู้ได้ไงอะ
ออกมาคุยโทรศัพท์กับมาร์คข้างนอกหน่อยดิ ไม่ต้องบอกพี่ธนิตนะ
ได้ มาร์คมีอะไรหรือเปล่าอะ
เทมส่งอีเมลมาหามาร์คเมื่อวานอะ
เทม อีเมล ไอไม่เข้าใจอะ
เดี๋ยวมาร์ค forward ไฟล์ให้ดู
มากันแค่นี้ก่อนนะ
คุณไหน
พี่ม่อน แล้วพี่บัว
คนที่มีเรื่องจะคุยกับคุณน่ะไม่ใช่พี่บัวหรอก แต่เป็นผมเอง
คุยกับไอ คุยเรื่องอะไรครับ
ผมไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอุบัติเหตุของเทมมา แล้วก็เจอว่า คุณก็ไปขอไฟล์จากกล้องของที่นั่นเหมือนกัน คุณขอไฟล์ไปทำไมครับ
ไอก็แค่อยากรู้อะว่าเกิดอะไรขึ้น
แค่นั้นจริงๆเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วที่คุณทะเลาะกับเทม ในงานเลี้ยง แล้วจู่ๆก็หายไป ไม่มีหลักฐานที่อยู่ยืนยัน จากนั้นคุณก็ไปขอไฟล์จากกล้องของที่อู่ จะมองยังไงอ่ะ ผมว่าคุณก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่ๆ คุณนายครับ ฟังผมนะ คุณจะยอมเล่าเรื่องทั้งหมดตอนเนี้ย หรือว่าจะให้ผมส่งหลักฐานไปให้ตำรวจ แล้วก็ให้ตำรวจมาคุยกับคุณ
ผมก็แค่อยากรู้ ว่าเรื่องราววันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ก็เหตุผลเดียวกับพี่แหละ พี่กำลังสงสัยว่า ไอเป็นคนที่ใส่ความเทมเหรอ
ใช่ครับ
งั้นพี่คงมาผิดทางแล้วล่ะ เพราะว่าไอไม่มีวันทำร้ายเทมแน่ๆ
ทำไม คุณถึงมั่นใจขนาดนั้น
คนที่พี่ควรสงสัยอะ ไม่น่าจะใช่ไอหรอก
อะไรวะเนี่ย